สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ตำบลโต้หนานเมืองยุนหลิน เมื่อเวลาประมาณตีสามของวันนี้นะคะ เนื่องจากโครงสร้างของที่อยู่อาศัยเป็นไม้ เพลิงจึงลุกลามอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยชีวิตประชาชนออกมาได้สามราย และนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที แต่ในจำนวนนี้หญิงวัย ยี่สิบ ปีกับเด็กชายวัย สี่ ขวบได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการลอบวางเพลิง ซึ่งตอนนี้จับกุมลูกชายที่เป็นผู้ต้องสงสัยได้แล้ว
รถดับเพลิงรุดไปที่เกิดเหตุช่วยเหลือชายวัย สี่สิบเจ็ด ปีแซ่ตู้ หญิงวัย ยี่สิบ ปีแซ่อู และเด็กชายวัย สี่ ขวบแซ่หลิว แต่ทั้งสามคนไม่มีสัญญาณชีพในที่เกิดเหตุ สุดท้ายหญิงและเด็กชายเสียชีวิตในเวลาต่อมา
𪜶妈妈吼，共伊彼个情人囝吼，就相骂啊，你知无？骂点外钟啊啦，𪜶厝边仔讲到七点外骂到九点外啦，啊，这马九点外可能上想想欲开，意思啦，咱嘛毋敢确认啦。
โดยปกติแล้วบ้านหลังนี้จะมีชายแซ่ตู้กับหญิงแซ่หลิว และลูกๆของพวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ในตอนค่ำของเมื่อวานนี้มีการทะเลาะวิวาทกัน ต่อมาเกิดไฟไหม้ขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันนี้ หญิงแซ่หลิวหนีออกมาจากกองไฟและตะโกนขอความช่วยเหลือ ขณะที่ลูกชายวัย สามสิบสาม ปีของชายแซ่ตู้หนีออกจากที่เกิดเหตุ ต้องสงสัยว่าเป็นผู้วางเพลิงเทศบาลหยุนหลินระบุว่าครอบครัวนี้เป็นครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและปานกลาง แผนกสังคมสงเคราะห์จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ หลังจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ต้องสงสัยชายแซ่ตู้วัย สามสิบสาม ปี ขับรถหนีไปกู่เคิง จากนั้นทิ้งรถไว้ในพื้นที่การเกษตรใกล้เคียง และได้เปลี่ยนเป็นรถมอเตอร์ไซค์เพื่อหลบหนี ตำรวจจับกุมตัวได้แล้วเช้านี้ และอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
ประชาชนที่ต้องเสียภาษีในอีก สอง ปีข้างหน้าอาจจะได้จ่ายน้อยลงนะคะ เพราะช่วงที่ผ่านมาค่าครองชีพพุ่งขึ้นต่อเนื่อง จึงคาดการณ์ว่าในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ ค่าลดหย่อนภาษีจะปรับเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน เหรียญไต้หวัน การหักลบมาตรฐานปรับเพิ่มอีก หกพัน เหรียญไต้หวัน ขณะที่การหักลบเงินเดือนและผู้พิการปรับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น เหรียญไต้หวัน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สำนักงานบัญชีกลางเผยอัตราดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ของเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ จากราคาสินค้ากลุ่มบันเทิง ราคาเนื้อสัตว์ ร้านอาหาร และค่าเช่าเป็นต้น ค่า ซี พี ไอ เฉลี่ยต่อปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคมยังคงสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะใช้มาตรการลดภาษีในปีหน้า
一定会是一个负担啊，对啊，所以就是如果减税的话，也减轻现在的那个，就是现在物价通膨的压力。
ตามกฎหมายภาษีเงินได้หากค่า ซี พี ไอ เพิ่มขึ้นมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครั้งก่อน ค่าลดหย่อนภาษีจะปรับลดตามระดับที่เพิ่มขึ้น ณ สิ้นเดือนกรกฎาคมปีนี้ ค่า ซี พี ไอ เพิ่มขึ้น ห้าจุด ศูนย์สามสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการปรับครั้งก่อน หากคำนวณตามเกณฑ์นี้ การลดหย่อนภาษีเงินได้ในปีหน้าจะเพิ่มขึ้นจาก เก้าหมื่นสองพัน เป็น เก้าหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ และเพิ่มเงินลดหย่อนมาตรฐานจาก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน เหรียญ เป็น หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญ ผู้ที่มีคู่สมรส สองแสนหกหมื่น เหรียญ ผู้พิการทุพพลภาพเพิ่มขึ้นจาก สองแสนเจ็ดพัน เหรียญ เป็น สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ
双薪哈，两个小孩的话，我们呢节节税的金额哦，可以最少可以从两千六百块钱哈，最多可以节省到两万零八百块钱。
อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังระบุว่าการลดหย่อนและการยกเว้นภาษีจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับราคาสินค้าณสิ้นเดือนตุลาคมปีนี้เทียบกับสิ้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว คาดว่ามีโอกาสสูงซึ่งจะประกาศสิ้นปีนี้
ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคดีอาชญากรรมเกี่ยวกับคลิปวิดีโอทางเพศของผู้ใหญ่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเมื่อกฎหมายป้องกันและปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศมาตรา สิบสาม มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้ว หากพบว่ามีผู้ประกอบการใดไม่ลบคลิปวิดีโอออกจากเว็บไซต์ตามกฎหมาย จะมีโทษสูงสุดคือบล็อกเว็บไซต์ จากข้อมูลสถิติของกระทรวงสาธารณสุขไต้หวันพบว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการร้องเรียนคดีอาชญากรรมเกี่ยวกับภาพคลิปวิดีโอลับทางเพศของผู้ใหญ่ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายนปีนี้พบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คดีมีผู้เสียหาย แปดร้อยแปดสิบแปด คนในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง
台湾的法令现在是期待在七十二小时内可以把成人的做移除，儿少的是二十四小时内来做一个移除。
สภานิติบัญญัติไต้หวันได้ผ่านร่างแก้ไขกฎหมาย สี่ ฉบับ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามความรุนแรงทางเพศ ซึ่งรวมถึงข้อบังคับเกี่ยวกับการลบภาพวิดีโอทางเพศบนสื่อออนไลน์ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ดังนั้นในอนาคต หากคุณถูกล่วงละเมิดทางเพศและมีการบันทึกวิดีโอไว้ โดยไม่ได้รับความยินยอม สามารถยื่นร้องเรียนต่อศูนย์จัดการคลิปวิดีโอทางเพศ เพื่อแจ้งให้ผู้บริการแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตจำกัดการรับชมหรือลบคลิปออกได้ทันที ช่วงฤดูร้อนประชาชนจำนวนไม่น้อยชอบรับประทานแตงโมนะคะ แต่คนโสดหรือครอบครัวขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นแตงโมยักษ์เนื้อสีแดง หรือแตงโมเฉียวอี้เนื้อสีเหลือง ล้วนมีปริมาณมากเกินไป เกษตรกรเมืองเจอี้จึงพัฒนาแตงโมสายพันธุ์ใหม่ MINIBALL ขนาดประมาณลูกเบสบอลออกมาซึ่งมีเอกลักษณ์พิเศษเป็นอย่างยิ่ง ผลขนาดประมาณครึ่งฝ่ามือพร้อมเก็บเกี่ยว เปลือกดูแล้วคล้ายแตงโม แต่น้ำหนักกลับต่างกันมาก นี่คือผลผลิตของเกษตรกรตำบลลิ่วเจียวเมืองเจอี้ ที่เพาะปลูกแตงโมสายพันธุ์ใหม่ MINIBALL ซึ่งมีน้ำหนักต่อผลประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ กรัม หรือขนาดประมาณลูกเบสบอล เกษตรกรเผยว่าแตงโมชนิดนี้สามารถรับประทานเปลือกได้ การพัฒนาพันธุ์ใหม่มีจุดประสงค์หลักให้คนสามารถกินแตงโมได้ทั้งลูก แต่ตอนนี้ผลผลิตยังมีจำนวนไม่มาก จึงวางจำหน่ายที่พรีเมียมซูเปอร์มาร์เก็ตและเฉพาะร้านค้าที่กำหนดไว้เท่านั้น คุณผู้ชมคะโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนมีการตรวจพบไวรัสกลายพันธุ์ชนิดใหม่อีกแล้ว ชื่อว่า อี จี จุด ห้า ตอนนี้พบการแพร่ระบาดใน ห้าสิบ กว่าประเทศ และคิดเป็นกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยยืนยันเพิ่มใหม่ในสหรัฐ โดยมีแนวโน้มผู้ติดเชื้อกับการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้น ทั้งในภูมิภาคอเมริกายุโรปและเอเชีย
หลายประเทศทั่วโลกคลายมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด การท่องเที่ยวก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง ชีวิตของผู้คนก็กลับสู่ภาวะปกติ อย่างไรก็ตามองค์การอนามัยโลกพบไวรัส อี จี จุด ห้า สายพันธุ์ย่อยของโอมิครอน ซึ่งคล้ายกับสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี มีความสามารถในการต้านทานแอนติบอดีของมนุษย์ได้ดีขึ้น
For E G point five, we see that it has an increased growth rate, um, which means it's more transmissible because of that growth rate increase and its immune escape. So people are going to get infected. It's on our radar. It was a variant under monitoring since July because of this increased growth rate. And now we're detecting it in more countries. And we expect that in some countries, it may become dominant.
องค์การอนามัยโลกตั้งฉายาให้ไวรัสสายพันธุ์ อี จี จุด ห้า ว่าเอริส จัดให้เป็นสายพันธุ์ที่ต้องระวัง เนื่องจากการกลายพันธุ์อาจทำให้มีฤทธิ์แพร่เชื้อรุนแรงมากขึ้น จนถึงขณะนี้มีรายงานผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์นี้ในกว่า ห้าสิบ ประเทศ ขณะนี้องค์การอนามัยโลกเรียกร้องให้ประเทศต่างๆ ระงับการยกเลิกการเฝ้าระวังไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เพื่อป้องกันการระบาดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพการแข่งเรือที่อินเดีย แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ